วันนี้เรามารีวิวเปิดกล่องอ้อย ด่างลายไม้ไผ่ ก็เพิ่งรับของมาเมื่อกี้ ดูจากกล่องแล้วคือความชื้นจะสูง อ่าน่าจะจะห่อ แบบให้ความชื้นมาสำหรับลำเพื่อไม่ให้แห้ง แล้วก็มาดูพร้อมกัน นี่ เป็นอ้อยลายไม้ไผ่ ลำนี้ หนึ่งพัน บาท รวมส่ง ก็ขอบคุณสวน ที่แบ่งปันมาให้เรา มีประมาณสิบสี่ข้อตา ลำนี้ หนึ่งพัน บาท ก็ประมาณนี้ หนึ่งพัน บาทก็คือได้ ถ้าได้หนึ่งต้นเราก็โอเคแหละ ขอให้ติดสักต้นหนึ่ง แล้วก็ไปต่อยอดเอา นี่มียอดด้วย มียอด ยอดนี้ไม่ได้ห่อ นี่ ให้เดาก็จะได้จากยอดนี่แหละมากกว่า สำหรับอ้อยลายไม้ไผ่ก็จะเป็นลักษณะลำคล้ายๆอ้อย อ่าสิงคโปร์แต่ว่าเป็นด่างเขียวเหลืองนี่ ถ้าขึ้นเป็นลำใหญ่ก็จะ ก็น่าจะสวยดีถ้าเป็นกอนะนี่เป็นลักษณะด่างเขียวเหลือง อันนี้เราก็ จะมาลงถุงชำ เสี่ยงดวงกันไปนี่ หนึ่ง สองสามนี่นะน่าจะเป็นข้อตาที่ใช้ได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบข้อตา ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ยอด ประมาณเพราะว่านี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้วเป็นข้อตาที่เสีย ก็ลำนี้ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวเราจะมา ลงถุงชำแล้วก็ไปติดตามกันว่า หนึ่งพัน บาทนี้เราจะชำแล้วติดมาได้ กี่ต้น ไปชำกัน ใช้ด้วยก็ขอขอบคุณด้วยสำหรับของแถมที่เป็นอ้อยดำยา ลำใหญ่สวยเลยนะนี่คือเป็นลำใหญ่สำหรับอ้อยอ้อยยา เดี๋ยวเราก็จริงๆเราก็มีอยู่แต่เราก็เอาไปชำไว้ เพราะยังไงก็ถือเป็นน้ำใจสำหรับเพื่อนร่วมสายงานเกษตรของเรา ก็ขอฝากอ้อยด่างนี้ไว้เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อ ทำอ้อยด่างลายไม้กัน แล้วก็ใช้ดินเก่า <laughs> ที่เราใช้กระตุ้นรากเบลลี่พุดด้าไปนะ ก็มาชำ ส่วนผสมก็เหมือนเดิมเลย แกบดำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หน้าดิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราใช้แค่นี้ ชำอ้อย อันนี้เป็นส่วนยอด นี่เป็นส่วนลำ ถ้าได้เป็นกอน่าจะสวยน่าดู
ใช่
นี่คือปกติเข้าตาละร้อยนะ นี่ นี่ อันนี้หนึ่งร้อย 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 ก็คือทั้งลำเนี่ย เราได้มา มันหนึ่งพันถ้วน หนึ่งพันรวมส่งอ่ะ โอ้ย อย่าให้เสีย ลากมาแล้วใช่ไหม แต่ไม่รู้ตานี้จะติดไหมติดหน่อยเถอะ ลูกพี่เอ้ย น่าจะติดลงเหรอ
อืม
เออ
ตาใส
ตาใส <coughs> แล้วก็ลดน้ำเลย อ่า ลด อันนี้เราก็จะลดน้ำทุกเช้า เก็บในที่เนี่ยแหละ ร่มลำไร ก็ลดน้ำผ่านทุกเช้าเพื่อให้ความชื้นพอ สำหรับการชำแนวตั้งนะ ที่เราได้ลงคลิปไปให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว คลิปหนึ่งว่าเหตุผลอะไรทำไมเราถึงต้องชำแบบนี้ หลายๆคนก็บอกปลูกอ้อยไม่ต้องปลูกแนวนอน แต่ว่าเราทดสอบดูแล้ว คือเปอร์เซ็นต์การงอกของการชำแนวตั้งนี้ อ่า ของวิธีที่สวนนี้มัน มันได้ผลมากกว่าค่ะ เราก็เลยสะดวกแบบนี้ก็ให้เป็นวิธีแบบนี้ไป เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่า อีกหนึ่งสัปดาห์ จะงอกกี่ท่อน สำหรับนี้ที่ชำไว้หกท่อนนี้นะ ย้ำอีกทีว่าลำนี้ หนึ่งพัน บาทรวมค่าส่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หนึ่งพัน บาทของเราจะได้อ้อยด่าง เขาเรียกอะไร ด่างลายไม้ เออ กี่ต้น อ่ะ โอเค แล้วหนึ่งสัปดาห์ผ่านไป สำหรับอ้อยสิงคโปร์ลายไม้หรือว่าลายไม้ไผ่ ก็หนึ่งลำหนึ่งพันบาทที่เราบอกไปก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัดได้หกท่อน เราตัดได้หกท่อน แล้วก็หนึ่งพันบาทรวมส่ง แล้วตอนนี้ก็คือชำไปแล้วหนึ่งสัปดาห์ เราอัปเดตให้ดูนี่สัญญาณชีพมาแล้วหนึ่งถุง นั่นนี่น่าจะเป็นถุงที่สอง สองถุง อันนี้ ไม่น่ามีอะไร มา อันนี้ ก็ ไม่มีวี่แววเพราะตานี้มันเสียแล้วเราก็รอลุ้นตาล่างว่าจะมีไหม นี่ก็ มัน รากมันมาแต่ว่ายอดยังไม่มา ก็ไม่รู้ว่าจะมาไหม แต่เนี้ยเห็นอันเนี้ยชัดชัดหนึ่งอันเนี้ยกำลังเริ่มแทงสอง นี่คือเป็นส่วนยอดก็ยังไม่ขยับอะไรเลย ก็รอลุ้นกันต่อไปว่าหลังหนึ่งสัปดาห์จะเป็นยังไงก็ วันนี้มาอัปเดต จะถ่ายดูให้ดูต่อเนื่องว่าเนี้ยหนึ่งพันบาทเรา อาจจะได้แค่หนึ่งต้นนี้ก็ได้อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาจริงไหม แต่เราก็จะไป ขยายต่อ การลงทุนมีความเสี่ยง คุณผู้พร้อมเสี่ยงเท่านั้นอย่าไปโวยวายนี่คือเราโอเคเขาเอาให้ดูแล้วเราแบบตกลงปรงใจ ที่จะซื้อต้นนี้มาเพื่อเราแบบเออได้สักต้นสองต้นก็ยังดีสำหรับเงินหนึ่งพันบาท ก็ถือว่าคุ้มก็ส่วนตัวนะก็ถือว่าคุ้มเพราะเราก็จะขยับขยายกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนขอจบการ รีวิวท่อนพันธุ์ การขยายพันธุ์ อ้อยลายไม้ไผ่ บ๊ายบาย